วัดชีพจรงบแบงก์กันหน่อยกับสองท่านนะคะที่จะมา battle กับเราค่ะคุณภาดลวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้าและคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากโนมุระพัฒนสินนะคะคุณอั้นแล้วก็คุณเอ็ดดี้นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
วันนี้นี่ถ้าเห็นจากสีเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะร้อนๆนั่งไม่ค่อยติดที่เท่าไหร่นะคะแต่พูดถึงในมุมมองของทั้งสองท่านวันนี้ขออนุญาตมาคุยกันในประเด็นวัดชีพจรงบแบงก์กันหน่อยกลุ่มแรกเลยจะประกาศผลประกอบการวันนี้ท่านไหนจะเป็นคน เป็นคนแสดงทัศนะก่อนดีคะ
เดี๋ยวคุณคุณพาดลก่อนก็ได้ครับผม
ครับ
โอเคคุณพาดลเริ่มก่อนเออโอเคค่ะ
ได้ครับ ได้ครับคุณเอส คุณเอสที่โยนโยนมาเลยนะฮะคุณเอส
<laughs>
ครับ ก็โอเคกลุ่มแบงค์นะครับเช้านี้มีรายงานออกมาแล้วตัวแรกของกลุ่มแบงค์นะก็เผยโฉมไปตัวแรกคือทิสโก้นะครับรายงานกำไรไตรมาสสี่ออกมา
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับขยายตัวเล็กน้อย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ Year on Year ยังลดลงอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่า ตัวกำไรเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับคาดการณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยกลับมาฟื้นตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเอ่อ เอ็น พี แอล ลดลงนะครับแต่การตั้งสำรองเนี่ยอาจจะยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยหลังจากทิสโก้รายงานงบออกมาในช่วงเช้าที่ผ่านมานะเราคิดว่าเทรนด์ของกลุ่มธนาคารในไตรมาสสี่เนี่ยโดยรวมเราคาดว่ากำไรจะขยับตัวขึ้น Q on Q นะแต่ว่า Year on Year น่าจะยังลดลงอยู่นะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามคือคุณภาพสินทรัพย์เรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยหลังจากทิสโก้งบออกมาแล้วเนี่ยเรายังคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับคาดการณ์ของตลาดครับ
ค่ะ อ่ะนั่นคือนั่นนั่นคือมุมแรกในมุมของของพี่เอสล่ะคะ
ครับ จริงๆทิสโก้ไม่ได้มีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อเราเห็นภาพตัว เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงมานะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีมาตรการของภาครัฐยังช่วยเหลืออยู่ด้วยนะครับ แล้วภาพตัวนี้เองก็คง ลากยาวจนถึงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น เอ็น พี แอล โดยรวมผมคิดว่า เอ่อทางแบงก์เองเนี่ยก็หลังจากปี สองพันยี่สิบ มีการเร่งตั้งสำรองไปค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อาจจะตั้งสำรองที่ลดระดับลงมาบ้างนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว เอ็น พี แอล ที่แท้จริงเราอาจจะยังไม่ได้เห็นกันคงต้องรอครึ่งหลังนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่า ตัวการปลดล็อกมาตรการของแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และมันเป็นจุดที่มาพร้อมกับเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแข็งแรงหรือไม่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด ภาพของตัวเศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่แข็งแรงเองเนี่ย เราอาจจะเห็นมาตรการนะครับที่แบงก์ชาติช่วยเหลืออยู่เนี่ยนะครับลากยาวออกไปอีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารเองเนี่ยในแง่ภาพรวมนะครับเหมือนที่คุณพาดลพูดไปว่างบไตรมาสสี่ที่จะออกเนี่ย มันคงหดตัวเยียนเยียแหละนะครับ คิว คิวก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นภาพการฟื้นตัวดีขึ้นมาเล็กๆ
ค่ะ
หรือว่าเป็นแฟลตได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นโมเมนตัมที่ทำให้ตัวกลุ่มธนาคารเนี่ยเหมาะสำหรับการซื้อเพื่อระยะยาวนะครับมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูในเชิง valuation เองก็ต้องบอกว่า เอ่อมันอยู่ในโซนที่ค่อนข้างถูกนะครับ Price to book value ของกลุ่มแค่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เท่าก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมคิดว่าสามารถ ซื้อลงทุนยาวๆได้นะครับ แต่ว่า ในแง่ตัวผลประกอบการเองเนี่ย คงต้องรอเศรษฐกิจฟื้นตัวแข็งแรงนะครับซึ่งผมคิดว่าในภาพรวมเองเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวเป็นเรื่องเป็นราวเองก็อาจจะต้องรอปี สองพันยี่สิบสอง ต้นปีนะครับถึงจะมีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็ผลประกอบการของแบงก์ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับในช่วงนั้นครับผม
ค่ะ งั้นงั้นงั้นถามเพิ่มนะคะ จากเมื่อกี้ที่พี่เอสบอกว่า โอเค ด้วยโมเมนตัมเนี่ย ถ้าจะซื้อเพื่อการลงทุนระยะยาวมัน work อยู่ เพราะว่า valuation ยังถูกอยู่ แม้ว่าหุ้นกลุ่มแบงค์เขาจะขึ้นมาเยอะแล้ว ถ้าเทียบจากปีที่แล้วที่เขาลงแรงๆเนี่ย ขึ้นมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย ก็คือ valuation ยังได้อยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือจริงๆเวลาเรามอง cycle กลุ่มธนาคารเนี่ยเราต้องมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นตัวเต็มที่เมื่อไหร่นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ปีนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น พอไม่ใช่ปีนี้เองนั่นก็หมายความว่าหุ้นเองเนี่ยยังมีโอกาสไต่ระดับขึ้นไปได้นะครับ มุมมองของเราเองเนี่ยคิดว่าครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะเศรษฐกิจไทยถึงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเทียบเท่ากับ pre covid สิบเก้า นะครับเพราะเราอยู่ในกลุ่มที่ฟื้นตัวช้านะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับกลุ่มธนาคารเองเนี่ย จะมีรอบนะครับถูกขับเคลื่อนด้วยตัวกระแส fund flow นะครับแล้วก็จะมีจังหวะของการพักตัวตามผลการที่อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วบ้างนะครับงั้นเลยเป็นภาพของการที่เราซื้อเพื่อการลงทุนได้นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเองผมอยากให้ทุนเองระมัดระวังนิดนึงนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็เรื่องการประชุมดอกเบี้ยนโยบายนะครับในขาตัวความเสี่ยงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ในจุดที่ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เข้ามาอีกรอบนึงอาจจะต้องมีการ raise down ตัวเลขการเติบโตแล้วก็นำไปถึงการใช้นโยบายการผ่อนคลายที่อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงได้ครับผม
ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องมองไปสองมุมมองเนาะระยะสั้นๆอาจจะต้องระวังอ่าในมุมของพี่เอสนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เรื่องของดอกเบี้ยก็เริ่มมีการพูดถึงแล้วว่าเศรษฐกิจมันอาจจะโดนกระทบจากโควิดรอบใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยอาจจะต้องถูกลดอีกหรือเปล่า ก็อาจจะกระทบกับหุ้นแบงก์แต่ระยะยาวโอเค ลงทุนได้ valuation ยังได้อยู่นะคะ งั้นถามเลย ถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ชมกำลังกำลังดูหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่หลายๆตัว ซึ่งวันนี้ราคาลงแทบทุกตัวเลยเนี่ยนะคะ เด็ดสุดของโนมุระ ชอบตัวไหนคะ
ครับเอ่อจริงๆชอบมากที่สุดเราก็ยังคงชอบตัวแบงก์กรุงเทพนะครับกับตัวกสิกรนะครับเพียงแต่ว่า คำแนะนำเนี่ยเป็นลักษณะการอ่อนตัวลงมาซื้อมากกว่านะครับอืย่างที่เราบอกไปว่าภาพของตัวความเสี่ยงระยะสั้นก็อาจจะเป็นเรื่องตัวผลประกอบการที่อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วแล้วก็ความเสี่ยงต่อการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งอาจจะทำให้ตัวภาพของดอกเบี้ยรับสุทธิหรือว่า
อ ม
net interest margin นะครับมีโอกาสที่จะแคบลงไปอีกนะครับแต่ผมคิดว่าดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเนี่ยถ้าลงอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นรอบท้ายๆแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
ก็มองตัว บี บี แอล KBank ไว้นะครับ บี บี แอล ในมูลค่าพื้นฐานเราวางไว้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทส่วน KBank ก็แถวๆหนึ่งร้อยสามสิบบาทผมคิดว่า timing ที่ดีเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงมาสักกลางกุมภานะครับราคาหุ้นอ่อนตัวลงมาจะเป็นโอกาสในการซื้อเพื่อการลงทุนยาวๆหน่อยครับผม
อ๋อ โอเคค่ะอ่ะ มาถึงคุณอั้นบ้างค่ะ
ครับทางหยวนต้าเราเนี่ยให้ตัว เค เค พี เป็น top pick นะครับสำหรับแบงก์ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับส่วนแบงก์ใหญ่เนี่ยเราให้ตัวของ
อืม
K-Bank ไว้เป็น top pick นะครับ เค เคพี
ค่ะ
เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยโดยปกติจะจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยความพิเศษคือปันผลครึ่งปีแรกเนี่ยเขาไม่สามารถจ่ายได้ นะครับเลยทำให้ปันผลทั้งหมดเนี่ยจะมายกมาจ่ายพร้อมงบไตรมาสสี่นะครับซึ่ง เค เคพี
อื
เนี่ยราคาณปัจจุบันเนี่ยให้
ม
dividend อยู่อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีสองห้าหกสาม
ค่ะ
นะครับแล้วปีหกสี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วประเด็นที่เป็น highlight สำหรับ เค เค พี เนี่ยเราอยากจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะครับปีนี้ปีสองห้าหกสามที่ผ่านมาเนี่ย เค เค พี เป็นธนาคารที่มีการเติบโตของสินเชื่อสูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะครับระดับของการเติบโตเนี่ยอยู่ที่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสินเชื่อที่ปล่อยไปในปีหกสามเนี่ยจะมาออกดอกออกผลนะครับในแง่ของดอกเบี้ยรับในปีสองห้าหกสี่นะครับนอกจากนั้นเนี่ย เค เค พี มีการเปลี่ยนธุรกิจนะครับที่น่าสนใจนะคือมีการรุกเข้าสู่ตลาดทุนมากขึ้นนะครับโดยการใช้ การปล่อยเงินกู้นะผ่านธุรกิจ ไอ บี ต่างๆซึ่งเห็นได้ว่าดีลใหญ่ๆในประเทศในปีที่แล้วเนี่ยผ่านทางด้าน เค เค พี ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เค เค พี เนี่ยกำลังจะ ก้าวขึ้นสู่ธนาคารที่มีศักยภาพเทียบเคียงกับธนาคารขนาดใหญ่ได้นะครับและด้วยเงินปันผลที่อยู่ในระดับสูงนะปีนี้ตลาดหุ้นไทยรวมทั้งทั่วโลกเนี่ยมีมีมูลค่าการซื้อขายที่สูง เค เค พี จะเป็นแบงค์ที่ได้ประโยชน์โดยตรงนะนะครับเพราะว่ามีสัดส่วนรายได้จากธุรกิจตลาดทุนรวมทั้งธุรกิจ ไอ บี สูงที่สุดในกลุ่มธนาคารเพราะฉะนั้นถ้า top pick เลยเนี่ยหยวนต้าจะมั่นใจที่ตัวของ
ค่ะ
เค เค พี นะครับ ยิวดีจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างราคาเหมาะสมเราให้ไว้ที่หกสิบสี่บาท นะส่วนอีกตัวนึงคือแบงค์ใหญ่เราชอบ
ค่ะ
K-Bank นะครับเพราะ K-Bank เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์โดยตรงถ้าวัคซีนมาแล้วได้ผลเศรษฐกิจฟื้นตัวภาค เอส เอ็ม อี ผ่านจุดต่ำสุด K-Bank ก็จะได้ประโยชน์เต็มที่นะนะครับแล้วถ้าเทียบกับ เอส ซี บี เนี่ยราคาปัจจุบันของ K-Bank เนี่ยยังถูกกว่าในเชิงของ Price per book ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะให้เป็นตัว K-Bank กับ เค เค พี Double K จากหยวนต้าครับ
โอ้ <laughs> มี concept ด้วยนะคะ Double K จากหยวนต้า เค บี จากโนมุระอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวขอถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเอ่อกลุ่มแบงค์เนี่ยที่ที่ประกาศก่อนมาเป็น sector แรกอะค่ะ มันจะเป็นตัวบ่งชี้หรือพอจะเป็นภาพสะท้อนได้เห็นถึงแนวโน้มผลประกอบการของ sector อื่นๆ ได้ในลักษณะเดียวกันไหมคะ หรือหรือหรือไม่เหมือนกัน
ครับจริงๆผมคิดว่าก็ครับผม
คุณอั้นก็ได้อะ ค่ะ พี่พีเอสเชิญเลยค่ะ
ครับเอ่อ
ผมขออนุญาต ครับผมที่ผมจริงๆผมคิดว่าตัวภาพของกลุ่มธนาคารเองก็ก็บ่งชี้นะครับในเรื่องตัวอุตสาหกรรมภาคการผลิตในประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะโครงสร้างตัวสินเชื่อถ้าเราเห็นการเติบโตขึ้นมาก็อาจจะเป็นภาพที่พอลุ้นได้นะครับว่าภาคการผลิตของบ้านเราผลการเองอาจจะมีภาพของการเติบโตนะครับตามการใช้สินเชื่อที่ที่ที่เร่งขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าภาพทั้งหมดเอง ในเชิงตัวฐานกำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกภาพที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับเพราะอย่างที่ผมได้เรียนไปว่า อุตสาหกรรมแบงก์บ้านเราเนี่ยมันจะมีเรื่องตัวนโยบายช่วยเหลืออยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันนิดนึงว่า จุดในการที่จะยกเลิกนโยบายต่างๆเองเนี่ยนะครับมันจะมาพร้อมที่เศรษฐกิจมีความแข็งแรงหรือไม่นะครับซึ่งจะเป็นภาพนั้นนี่เนี่ยก็จะเห็นการฟื้นตัวที่ที่ยั่งยืนขึ้นของตัวกลุ่มธนาคารได้ครับผม
โอเคค่ะ คุณอั้นค่ะ ปิดท้ายเลยค่ะ
ครับสำหรับมุมมองของทางหยวนต้าเราเนี่ยเราประเมินประเมินว่าผลประกอบการของกลุ่มแบงก์เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนผลประกอบการไตรมาสสี่ของภาพรวมของ SET Index มากนักนะครับอาจจะมองได้เป็นบาง
ค่ะ
sector ที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับเช่นอาจจะไปดูข้างเคียงกลุ่ม Finance นะครับพวกบัตรเครดิตนะครับพวกของกลุ่มของเช่าซื้อนะครับรวมทั้งกลุ่มของที่เกี่ยวข้องกับภาคบริโภคนะครับเช่น ธุรกิจโรงแรมธุรกิจค้าปลีกอาจจะพอบอกได้บ้างนะครับเพราะว่าตัวสินเชื่อที่เติบโตเนี่ยมันสะท้อนถึงกลุ่ม domestic play แต่อย่างไรก็ตามภาพใหญ่ของ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะกระจุกตัวที่กลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าสัดส่วนต่อน้ำหนักกำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งเราคาดว่างบไตรมาสสี่ของกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยน่าจะออกมาดีในแง่ Q on Q เพราะว่าจะมี stock gain ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแม้ว่ากลุ่มแบงก์งบอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นแต่ไม่ได้หมายความว่าภาพรวมของกำไรในไตรมาสสี่ของตลาดหุ้นไทยจะไม่โดดเด่นตามกลุ่มแบงก์เพราะฉะนั้นอยากจะให้ติดตาม sector อื่นๆด้วยนะครับที่คาดว่าผลประกอบการเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะ selective เลือกซื้อเป็นราย sector ซะมากกว่าสำหรับงบไตรมาสสี่ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมาจนถึงช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ได้คุยกันยาวเลยได้ข้อมูลเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆ ทั้งพี่เอสแล้วก็คุณอั้นนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุณพาดลวรรณรัตน์ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ